เหมือนอยู่เลยนะครับเหมือนมาก เอาละครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER ก็อยู่เกม Attack on Titan Triple Game อีกแล้วนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น map World ของ Attack on Titan เลยนะครับซึ่งมันจะยกมาทั้งเมืองแล้วก็ทั้ง map เลยทั้งแบบทั้งเรื่องของ Attack on Titan เลยนะครับจะมารวมกันอยู่ใน map นี้ map เดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็น map ที่ใหญ่มากๆนะครับซึ่งถ้ามัน lag ในบางช่วงนี้ <laughs> ขออภัยจริงๆนะคอมผมก็กากมากนะครับโอเคนะตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านของคอนนี่นะครับเป็นหมู่บ้านของคอนนี่สปริงเกอร์นะครับซึ่งเป็นตอนที่คอนนี่เนี่ยกลับมาเยี่ยมแม่ที่บ้านนะครับแต่ว่าแม่เขาก็กลายเป็นไททันนั่นเองนะครับนี่ ปึ๊บเดี๋ยว นี่นะครับ นี่ก็เป็นไททันแม่ของคอนนี่นั่นเองนะครับ นอนอยู่ตรงนี้ ก็ อันนี้เขาทำมาเพราะว่ามันทำมาเป็นโมเดลเฉยๆนะครับมันไม่ได้ทำให้มันเหมือนจริงนะขนาดนั้น แต่มันก็ถือว่าใช้ได้นะเหมือนอยู่ ก็ใช้ได้ ขึ้นไปดูปึ๊บ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เป็นแถวเขตแถวนอกกำแพงตรงไหนสักแห่งที่มันใกล้ๆบ้านของซาชา ถ้าวิ่งไปอีกนิดก็อาจจะเจอบ้านของซาชาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นของคอนนี่นั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองขับม้าไปเรื่อยๆนะครับถ้าเผื่อเจอก็ อาจจะเจอบ้านของซาชานะครับนะต้องไปเรื่อยๆ โอเคปึ๊บที่จริงมันมีกำแพงนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปในกำแพงไงผมออกมาจากกำแพงนะครับเพราะว่าขี้เกียจอยู่ในกำแพงนะเบื่อ <laughs> เบื่อนะครับก็เลยออกมา แล้วก็ ขี่ม้าไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเจอ ถ้าเจอก็ดีเหมือนกันนะถ้าไม่เจอไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า map ก็ค่อนข้างที่ใหญ่ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรสำหรับ map นี้มากนะครับมันใหญ่มากครับมันเป็น map ที่ world นะทั้ง map มา ขึ้นว่า world มันก็ต้องใหญ่ที่สุดใหญ่มาก โอเค ขี่ม้าไปเรื่อยๆก็ไม่เห็นเจออะไรเลยโอเคขี่ไปเรื่อยๆแล้วกันป่าใหญ่นะครับ ต้องลองเข้าไปดู มันม้าวิ่งช้าจังเลยวะ มันอืดมากเลยม้าเราแล้วมันดีดอยู่นั่นแหละมันดีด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 นะครับต้องขึ้นไปเรื่อยๆไง โอเคไม่รู้จะขึ้นได้ไหมน่าจะขึ้นได้อยู่แหละ โอเคนี่เป็น บ้านของใครวะแต่ว่าตรงนู้นมีกำแพงนะเฮ้ยถือว่าสุดยอดโอ้อันนี้ก็เป็นไม่รู้ว่ะกระท่อมเหรอ เฮ้ยอ๋อตรงนี้คือปราสาทอุดการ์ดอีกที่หนึ่งนะครับนะเป็นปราสาทอุดการ์ด ใน map roleplay ใน map world นั่นเองนะครับเป็นแบบเป็นปราสาทอุดการ์ดรวมเลยว้าวสุดยอดนะโอ้โห นึกว่าจะไม่มีแต่ละ มีปราสาทอุดการ์ดด้วยนะ ไม่เหมือนเลยเหมือนกับอันที่เรารีวิวไปครั้งที่แล้วเลยนะครับเหมือนมากแต่ว่าครั้งนี้มันอยู่ใน map ที่ใหญ่กว่านี่เองนะครับข้างในมีอะไรปะเข้าไปดู น่าจะเหมือนเดิมเลยปะโอเคเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าไม่มีที่เติมแก๊ส นะก็ลำบากเลย <laughs> ไม่มีที่เติมแก๊สนะครับน่าจะไว้สำรวจเฉยๆ โอ้ถือว่าใช้ได้ใหม่ map นี่คือ <laughs> โอ้ยกมาทั้ง map เลยยกมาทั้งเรื่องนะครับ โอเค มาไปไหนละฮัลโหลนี่มาละ โอเคเราไปเรื่อยๆนะครับไปดูตรงกำแพงแล้วกันว่ามีอะไรไหม น่าจะเป็นกำแพงที่หารูรั่วนะครับแต่ว่าไม่เจอประมาณนั้น อุ้ยแก๊สจะหมดว่ะ จะไม่จบคลิปแต่แก๊สหมดละ โอ้ what the hell ข้างล่างนี่มันอะไรวะ what เดี๋ยวตกมาทั้งสูงเลยเดี๋ยวมันข้างล่างนี่มันอะไร <laughs> ตกมาสูงมากนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ